มีฮาลาล วันนี้นะคะ ต่อ ฮาลาลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งมาวันนี้เดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวเอามาโชว์ในไลฟ์นะคะส่งมาแล้วนะคะเห็นไหมเราได้ฮาลาลอันนี้เข้าปีที่5แล้วเอากรี๊ดนะคะเราได้ฮาลาลปีหนึ่งเราไม่ได้ฮาลาลเนาะเพราะเราโอ้โหไม่ใช่ของง่ายๆนะคะทำเรื่องขอเป็นปีพอเราได้ปุ๊บสินค้าเราได้มาตรฐานครูได้ฮาลาลฟรีปีแรกค่ะได้รับรางวัลอันดับต้นของในเรื่องของสมุนไพรเลยได้ฮาลาลแบบไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยอะค่ะแบบฟรี1ปีกรี๊ดไหมคุณไม่มีใครได้ง่ายๆนะอันนี้เจ้าของโรงงานบอกนะคะไม่มีใครได้ง่ายๆนะคะและตอนนี้ค่ะเราต่อฮาลาลได้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วนะคะกรี๊ดนะคะข่าวดีมาเมื่อวานนะคะว่าเขาส่งมาแล้วนะคะน่าจะถึงวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะคะคุณดูนะคะว่าโอ้ยมีแต่ข่าวดีฮาลาลโอท็อปคุณคะโอท็อปไม่ธรรมดานะคะ ใครที่ได้สมุนไพรเป็นโอท็อปเขาบอกว่ายากมาก ยากจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาตรวจเยอะมากเอาน้ำไปตรวจเอาสมุนไพรไปตรวจไปชงแยกน้ำแยกกากโอ้ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ตอนนี้โอท็อปเราโอท็อปแล้วก็อะไรนะฮาลาลอย.แล้วก็ใบ certificate ซ้อนกันนี่เข้าปีที่4แล้วนะคะ ใบ cer ซ้อนกัน3ปีเนาะอันนี้เข้าปีที่4นะคะใบส่งออกต่างประเทศอะค่ะใบ certificate นะคะ มาตรฐานเราแบบนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงสินะเพราะฉะนั้นคนที่มาขายกับเราก็ต้องเติบโตตามมาตรฐานของเราเช่นเดียวกันถูกต้องไหมคะ ฟังนะคนกินอุ่นใจ คนขายก็รวยคนกินเห็นผลเกิดการซื้อซ้ำ คุณไม่ต้องห่วงเลยคนกินปากต่อปากบอกต่อบอกต่อบอกต่อ แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดรายได้ พอคนกินเห็นผลเห็นคุณขายเกิดรายได้เอ้าเฮ้ย งั้นฉันขายด้วยได้ไหม นี่คือวัฏจักรของออนไลน์